วันนี้แม่บ่ได้มา มาผู้เดียว เขาเจ้าก็เลยหยุมหัวซะ
เดียว
สี สีเสื้อกับสีใบคือกันคัก
บ่ค่อย
เอ้า
เพราะว่าไปก็ไป
<laughs> วันนี้พี่น้องหลายครับ เต็มนั่น ซาบลาบเลย อยู่หั้น หนึ่งสอง
แต่ว่าควันอ่อนพอทำ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามคน
เออนี่เรา ต่อโคกับเย็บ
สิบสอง
เออไล่ลาบ แล้ววันนี้มันเป็นหนังมันคือมานอนไปเถอะไป บอกไปไอกินโอ้ก็ กินแล้วก็สิตาหวานตัวมัน
เฮ็ดแต่คือคักคือจั่งคนลอยกินคัก
รู้แล้วว่า ยังที่มานอน ไล่ว่าไม่ไป บาสิเนี่ยเอาคุณเอาจักแกะ
โอ้ แถวอีอ้ายดกแท้วะ
อืม
นี่สิเตรียมคุแล้วแหม
เนี่ยเขามาไป
เราไปสุดแถวมันสิเต็มคุบ่
กี่ไล่เลยข้างหลังเอาห้องไปกับว่าเต็มเป็น
มึงเปิดทางให้มันหยุ่มกูคักเนาะ
อิหยัง
ข้างหลังกับห้องไผ่กับว่าเต็มเป็นเนาะ
อืม
เอ้า อ้าย เคยได้ยินบ่ มือยาวสาวได้สาวเอา
คนกับสาวทั้งนี้
มือสั้นก็ไกวไกวเอา คือจั่งคดหาขี้อะ
รถเรามาทางไหนคือไปฮอดพุ่น
เอาไปตะเวน นั่นแล้วข่อยตา หาขี่
ลูกกินของลาหมดติเราก็ไปฮอดไกล
ก็สาวเอาสาวเอาคือกัน
ออกก็มาก่อนตัวเนาะ
แต่มาก่อนมึงก็แซงมันละไป
แถวกูบ่มีหน่วย
<laughs> แซงญ้อนว่า แซงญ้อนว่าทางมึงบ่มีหน่วยคือทางมัน เอ้า เขาเจ้าคือไปเป็นคู่ดีแท้วะ บินเดี่ยวสองคน มึงเบิ่งนี่ มึงเบิ่งสู สูก็คู่ นี่ก็คู่ นี่คู่หนึ่ง นั่นน่ะก็คู่หนึ่ง พู้นก็คู่หนึ่ง พู้นก็คู่หนึ่ง
เสียสาวผู้เดียว
แต่ว่าแม่เสียสาวผู้เดียวกับพู้น อันนั้น น้ารวยพู้นผู้หนึ่ง
ว่ากับแป๊บนึง
อืม แต่ว่า ไปเป็นเป็นคู่เป็นคู่อย่างนี้
แม่น ว่ายึดบอกว่าแล้วว่าจะหอดเนาะ
<coughs> มื้ออื่นนี่ตั่วเงินเข้ามื้อแรก
เขาให้จังไดเนาะ
ไอ้ อั่น หมู่ที่มีสมาร์ตโฟนลงแอปทางรัฐอายุหกสิบปีขึ้นไป แต่ว่าหมู่ทั่วไปรอฟังอีกเที่ย หมู่บ่ทันลงก็พู้นแหล้ว หมู่แล้วหมดพู้นแหล้ว
อันบ่ลงเขาก็ไปลง คนก็สิว่าบ่ได้ล่ะเนาะไม่ได้ตาเขาลง
ซุ่มได้แล้วบ่ได้แค่สองปีไม่หน่อย
แม่นอยู่น่าสิให้อีกซะ
อ้าย คันให้อีกรับรองเลยว่าหมู่เฟสสามบ่ได้หยังล่ะ
เดี๋ยวเขาก็ให้อีก เขาก็ให้เขาก็ยามให้เฮาก็ยามเอาคือเก่า
นั่นแหละอยู่หั้นล่ะหยุมมาโลด
บ่มีนั่นมันไม่ได้บ่มีต้องบ่มีค่ะ
เอาผู้เดียวเลยปะโต้
เดี๋ยวผู้เดียวเสร็จแล้วเขาจะเอาผู้เดียว
ตรงน้องไฟเลือดก้อนน้อยๆ
โอ้นี่เดี๋ยวมองใต้โพ
ไม่ใช่เนี่ยผมว่าอะไร เอาดีเลยนะมันต้องสั่ง
อืม จักหยุมไปใส่ก็ได้ดอก หยุมแถวนั้นใส่เอาก็ได้ดอก
เอามึงหลายไปเลยมึงก็เดมาของกูติดเดี๋ยวนี้
อืม ตรวจตรวจเนาะ
ตีกันล่ะทางนี้
มึงจะควงทับทีบอยู่มึงจำผู้อื่นอีกอยู่ มึงบ่มีสิเก็บ
ทางนี้ตีกันแล้ว แรกแรกก็เว้ากันดีดีดอก แต่เลาสิค้อนตีกันบัดนี้
เก็บชอบมือขายเลยแห้ง
สอง อันนี้สองสาวนี่ แรกแรกก็เก็บนำกันดีดีดอก แต่เลาะ เลาะสิสุดแถวนี้ เริ่มสิกัดกันตั่ว
มันเริ่มสิแซงกูแล้วเขากูไปหมดละ
อิอ้ายล้นคุนั่นน่ะ ให้อ้ายดกดกกว่า
เรื่องได้เกิด มัน
ผู้ใดมือยาวสาวใดสาวเอาหยังวะ
ของคน
ไอ้เกดเลาคู่น้อยอะ เราต้องเว้าเสียงดังกว่ารถตั่ว
หาไปเว้า เสียงลงสูงใต้มันก็สิเว้า มันก็เสียงผู้เดียว
ขึ้นปกติเนาะ
ใต้มันเก่งให้มันได้เรียนไล่ อ้วกอ้วกเอาเนาะสามารถออกไป อีกแล้ว โอ้ไม่ทันละ
ว่าเขาถัก
โอ้ก็เว้ากันให้คนม่วนเนาะมีคนก็เว้าแม่
เออตัวข่อยว่าเฝ้าดอก
นั่นล่ะ บอกว่ารวดเจ้า
ว่าในหลังดังกว่า
มึงครับสองนางนี่
บ่มี
คาแต่เว้ากันมึง
ข่อยถุงเดียว
เลาได้เทแล้ว
โทรหาข่อยแต่ตีแปด
แปดนะ
แม่ได้กิแม่ได้เทได้ไป
ดีเด้อดีหลัก
หลักของกูเป็นคักที่หลี เที่ยวเห็ดเที่ยวไรสวย
ไปไปมาใหญ่ใหญ่แล้วสากกว่าหมู่
ขี้หมูขี้หมาได้นี่
ขี่คนคัก
ญ้อนว่าญ้อนว่าดกดกโพด
กว่ากว่าสิซ่านี่พาไปเอาของผู้อื่นนั่นแหม
เออ
ของเอาทีหลัง
ของเจ้าของของผู้อื่นบ่โดดปานใด
เอาคนอื่นก่อน เป็นเมื่อคืนกับสิ่งที่เราเสีย
แถวนี้ใช้ระยะเวลาประมาณสิบนาที สุดแถว สำหรับคนเร็ว
เอา แล้วสลากเสียงเอาเสียงสั่นๆสำหรับคนเร็ว
ครับ
คนเร็ว
ฟังเอ้า
คนเร็วเร็วอย่างไร
ฟัง ฟังออกว่าจั่งใด
ฟังคอได้ไหม
ฟังออกว่าคนเลวติ
เจ๊ ได้ยังก็เอาโลด เอาบ่หมวก
บอกว่าเอาดอก
อยากเอาบ่เอาตัว
บ่เป็นหยังดอกมีกรรมการอยู่ข้างอยู่ เดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วยแยก
เห็นว่าล่ะ
แม่นบ่ล่ะ
<laughs> ยู้ใส่
แต่แล้วสิยอดตุดขากันติ
เอากระโลดมาติ เอาโลดสู
มันเห็นต้นใดดกดกมันก็หยุมใส่แหม มันญาดกัน
ขนาดที่เราก็ดึงออกมาเก็บท่านของมันก็เป็นต้นของ ไปเก็บต้นคือ
เอามันหมดโลดนี่เหลืออยู่ต้นเดียวหนึ่งสุดท้ายอะ ครับนี่ครับสองนาง สีเสื้อก็คล้ายคล้ายกันส่ำนี้ มาค่ายเดียวกันบ่นี่
บ่
เสร็จแต่ขนาดสีหมวกก็ยังสีคือกันเนาะ
ใกล้กันได้สิ
แต่ว่ายามผู้หนึ่งหายไปนี่อุ้ยอุ้ย โอ้กูบ่มาเด้อมื้ออื่นกูลา
บ่มาบ่ฮู้
นะ
ก็มื้อนี้ไปใส่หนี้ให้แล้วก่อน
เออแท้แท้ละเด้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  ไปดีแล้วกูสิไปดีอยู่ไสดูบ่
เอาบ่ล่ะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอาเอาครับ เอาแต่ท่านสิไปดีหน้า
คลิปต่อไปนะครับเด้อขอบคุณครับ
หน้านั่น